สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้นะคะน้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวของงวดประจำวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาแบ่งปันนะคะ อ่าก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาดูผลสรุปของวันที่หนึ่งกันก่อนเนาะพี่น้องจ๋าน้องหวึงก็ให้เด่นไปที่หนึ่งกับห้านะคะ วิ่งรูดที่หนึ่งนะคะ นอยเฉพาะกิจออกสี่ห้าสาม อ่าเด่นห้ามานะคะ พี่น้องจ๋าที่ใครอ่ารูดห้าก็ได้นะ ห้าสาม แต่ว่านอกนั้นดูคร่าวๆแล้วหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าป๊าดหนึ่งมามาจากตูพี่น้องหนึ่งก็มาแค่หลักร้อยตัวเดียวนะ วันนี้หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนี่ สูตรที่น้องหวึงหวังสุดๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋ากับโค้งสุดท้ายนี้ ทำให้ เครียดเลยหลุดนะคะ นะเดี๋ยวเรามาตามต่อเนาะพี่น้องจ๋าตามต่อกันของวันที่สองนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ อ่าสำหรับของวันที่สองนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าวันที่สอง ฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียว เด่นวิ่งรูดนะคะ อ่าก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะพี่น้องจ๋าเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะแต่วันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะคะพี่น้องจ๋า อ่าเดี๋ยวเราตามต่อกันของวันที่สองเนาะวันที่สอง วันที่สอง น้องหวึงก็จะให้เด่นที่สี่ กับ เด่นที่สี่กับหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า หนึ่งก็ชอบหกก็ชอบบานนี้มือนี้แห้งมากหลายตัว อ่าเด่นที่สี่กับหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าให้รูดสี่นะคะน้องหวึงจะรูดสี่นะคะ อ่า สี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้านะคะ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะพี่น้องจ๋าสำหรับวันที่สองเนาะวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงก็ให้เด่นที่สี่กับหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่ารูดสี่เนาะถ้าใครชื่นชอบหนึ่งก็สามารถรูดได้นะคะ น้องหวึงก็ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋าจะมาเลือกสองตัว โอ้ยก็ว่าหลายตัวโพดไปว่า อ่าใครชอบหนึ่งก็รูดหนึ่งได้นะจ๊ะ อ่าสำหรับสี่นะคะพี่น้องจ๋า สี่นี่เอาทุกวันเลยบ่มาจ้าเถื่อพี่น้องจ๋า สี่หนึ่ง สี่ศูนย์นะคะ สี่สี่ สี่ห้า แล้วก็สี่เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า อ่า สำหรับแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวงวดประจำวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะอ่าน้องหวึงให้เด่นที่สี่กับหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าแต่รูดที่สี่เนาะถ้าใครชอบหนึ่งก็สามารถรูดหนึ่งได้นะคะ อ่าสี่ที่น้องหวึงชอบสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าหรือพี่ๆชอบตัวไหนก็สามารถเลือกดูได้นะคะพี่น้องจ๋าเลือกตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับนะคะหรือใครจะรูดเลยก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า อ่ะก่อนออกไปนะคะน้องหวึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องจ๋าใครที่ยังไม่กดเนาะ อาจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องหวึงนะคะพี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้นะคะน้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะรวยๆเฮงๆนะคะ อ่า ขอให้เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ